วันพระวันธรรมสมณะวันใหญ่ วันฟังธรรม เพราะการฟังธรรมมันจะเกิด ความคิด ความคิดแล้วก็จะได้ มีความเข้าใจมีปัญญา มีปัญญาแล้วก็จะไปดับความหลง คนทุกวันที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้มัน ทั้งนรกทั้งสวรรค์ทั้ง การกระทำทั้งคำพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความไม่รู้ความสงสัย ในอดีตก็มีในปัจจุบันก็มี เรามาดูตอนสมัยพระพุทธเจ้าตอน ใกล้จะปรินิพพาน ก็มีพราหมณ์ผู้สงสัย มาถามพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ได้ถามเขาไอ้ความสงสัยนั้นมัน คาใจอยู่ ก็รีบมาถามพระพุทธเจ้า ถามสามข้อ ทั้งข้อที่หนึ่งก็ถามว่า รอยเท้าบนอากาศมีไหม ที่สองก็ถามว่า นักบวชหรือสมณะ นอกเหนือจาก ศาสนานี้มีไหม สามปัญหาสุดท้ายคือ ว่า สังขารที่ยังคงมั่นคงคงที่อยู่มีไหม พระพุทธองค์ก็บอกว่า ชีวก ฉันไม่มีเวลามากขนาดที่จะต้องขยายอะไรให้เธอฟังขนาดนั้น เพราะฉัน ใกล้จะหมดแรงแล้ว เอาเป็นว่า ฟังตรงนี้แล้วกันแล้วเธอเข้าใจแล้วก็ ปัญหาของเธอก็จะหมดสงสัย เช่นพระอริยเจ้า ตั้งแต่ระดับพระโสดาบันเนี่ยเขาไม่สงสัย แล้วถ้ามีพระโสดาบันนรกก็ไม่มี เพราะเขาไม่ทำชั่ว คนที่เป็นโสดาบันนี่เข้าใจกายเข้าใจจิต เข้าใจว่าทำบาปแล้วก็มีผล รับบาปทำดีก็มีผลดี ทั้งดีทั้งชั่วนี่ เป็นของไม่เที่ยง ทั้งดีไม่ชั่วก็เสื่อมพระพุทธเจ้าตรัสว่า ทำทั้งปวงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น อันนี้พวกระดับพระโสดาบันหมดสงสัย คนที่เกิดในโลกนี้ หมดสงสัย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ถ้าในศาสนาไหนที่มีความเข้าใจที่ถูกตามธรรมชาติ จะใช้คำว่าสัมมาทิฏฐิ ถูกธรรมชาติในศาสนานั้น ก็จะมีสมณะ คือ มีพระผู้ พ้นปัญหา แต่ถ้าศาสนาไหนที่ไม่มีสัมมาทิฏฐิ คือไม่ได้เห็นตรงกับธรรมชาติ ศาสนานั้น ไม่มีสมณะไม่มีในศาสนานั้น ทีนี้เรามาดูใน ตอนพระพุทธเจ้าเกิด ส่วนใหญ่คนก็นับถือพระผู้เป็นเจ้า จะทำอะไรก็ไปขอพระผู้เป็นเจ้ามือมีก็ไม่เอา ปากมีก็ไม่ใช้ เราไปใส่ใจพระพุทธเจ้าองค์นั้น เก่งอย่างนั้นต้องไปบูชาอันนั้น เราไม่เข้าใจ ไม่มองคนใกล้ๆมองคนใกล้ๆว่าหรือคนอยู่ใกล้ๆถึงเวลากลางคืน ถึงเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้เรียกเอาใจไปหาหมอ พาไปส่งโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ ก็ไปพึ่งพระผู้เป็นเจ้าพึ่งสิ่งที่เรามองไม่เห็นพึ่งที่เราไม่รู้ว่ามันมีหรือไม่มี อันนี้คือคนไม่รู้เรื่อง แต่คนระดับพระโสดาบันคนรู้เรื่องแล้วเขา เข้าใจถูกที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิคือเห็นได้มันตรงแล้ว เห็นว่าสิ่งทั้งปวงเกิดขึ้นเพราะเหตุถ้าทำเหตุดีมันก็ผลดี เหตุไม่ดีผลก็ไม่ดี มันอยู่ที่การกระทำ ที่ใช้คำว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกดีชั่วเพราะการกระทำเขาเชื่ออย่างนี้เขาเห็นด้วยปัญญา สุภัททปริภาชกเห็น เข้าใจชัดเจน เข้าใจแล้วจึงเป็นพระโสดาบันเดียวนั้นหมดความสงสัยตรงนั้น จึงขอบวชเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าก็บอกอานนท์เธอไปเป็นอุปัชฌาย์ให้หน่อย บวชให้ เรามาที่จะปรินิพพานในเมืองกุสินารานี่ก็สุภัททปริภาชกก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราต้องมาที่นี่ คือเราจะมาบวชสาวกองค์สุดท้าย แล้วก็ มีโทนพราหมณ์ซึ่งอยู่ที่นี่ โทนพราหมณ์เป็นคนที่ไม่ได้ศาสนาพุทธนะก็เป็นศาสนาพราหมณ์ แต่เขาจะเป็นผู้ที่ แบ่ง อัฐิหรือกระดูกของเรา นี่ก็เป็นปัจจัยที่สองที่เราต้องมา ปัจจัยที่สามก็คือ ในเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆแน่นอนถ้าเผาเราเนี่ยกระดูกเป็นพระธาตุทุกเมืองจะต้องมาขอ ทีนี้เมืองเล็กๆอันนี้ทหารก็ไม่พออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็ไม่ได้ก็ต้องให้เข้าไป แบ่งกัน โดยโทนพราหมณ์จะเป็นผู้แบ่งให้ แต่ถ้าไปนิพพานที่เมืองใหญ่ๆเนี่ย พอเผาเสร็จแล้วก็แน่นอนกระดูกเป็นพระธาตุกระดูกพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระธาตุแล้วเมืองเล็กๆไปขอเขาก็ไม่ให้ ถ้าจะสู้รบตบตียังไงก็เมืองเล็กๆก็สู้ไม่ได้ นี่คือเหตุผลสามอย่างที่เราต้องมานิพพานที่นี่ หนึ่ง ก็มาเพื่อ จะบวช สาวกองค์สุดท้ายนี่ มาบวชสาวกองค์สุดท้าย แล้วก็อย่างที่ได้พูดนะ อันนี้คือ คนที่ไม่สงสัย แต่เราถ้ายังไม่ถึงตรงนี้ไอ้แค่รูปแค่นามก็สงสัย บางทีสามีภรรยาก็ทะเลาะกัน ภรรยาก็ทะเลาะกับสามีลูกก็ทะเลาะกับพ่อกับแม่ ด้วยความที่ไม่รู้แหละแต่พระอริยเจ้าเนี่ยไม่มีทางหลง หลงไม่เป็น หลงไม่ได้เพราะเข้าใจ ตามหลักของปัจจัยการ เมื่อมีความอวิชชามีความไม่รู้ มันก็เกิดการกระทำโดยความไม่รู้พูดก็พูดแบบความไม่รู้ ยึดหลักของตัวเองคล้ายๆเหมือนกับเป็นหลักการเอาฉันมีหลักการอันนี้ถ้าใครมันพูดมาไม่ตรงกับหลักการนั้นก็ทะเลาะเถียงกัน นี่เขายึดหลักการแต่พุทธศาสนาไม่ยึดหลักการ ยึด อะไร เขาเรียกว่า ธรรมชาติ คุณพูดตรงกับธรรมชาติมันก็ตรงถ้าไม่ตรงธรรมชาติมันก็ไม่ตรง ฉันไม่เถียง เนี่ย หรือ บางคนก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสวรรค์นรกอันนี้ คือดับวิจิกิจฉาไม่ลง เช่นพระเจ้าปายาสิ สงสัยว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มี ตายแล้วก็ไม่ต้องตกนรกตายแล้วก็ไม่ขึ้นสวรรค์ เขาก็ยึดหลักการตรงนี้เอาไว้ เนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่จะเห็นผิดด้วยกันอะไรเนี่ยหนึ่งหลักการ สองความไม่รู้ ทีนี้พระอริยเจ้าตั้งแต่ระดับพระโสดาบันท่านดับวิจิกิจฉา ดับความสงสัยหมดแล้ว ดับความสงสัย แค่รูปกับนามแค่นี้มันก็เอาไม่ออก ถ้าเอารูปกับนามออกทุกอย่างจบ เพราะรูปนามเนี่ยก็เป็นญาณและอันดับหนึ่ง เนี่ยเป็นญาณระดับหนึ่งก็เรียกว่ารูปปริเฉทญาณ ที่เราก็ไม่ค่อยใช้กันใช้สติปัญญามาพิจารณาเรื่องนี้ถ้าเอาอยู่แต่เครื่องทานทำมาหากินอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าวันพระไม่มี เราก็ไม่ได้เข้าวัดเมื่อไม่ได้เข้าวัดเราก็ไม่ได้ฟังธรรมเมื่อเราไม่ได้ฟังธรรมความหลงที่มันมีอยู่หลายภพหลายชาติมันก็หลงต่อไปอีก ภพที่ว่า พอมันหลงต่อไปคนที่มี ระดับจิตปัญญาแค่นี้ เขาให้มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานให้มาเกิดเป็นมนุษย์ให้มาเกิดในภพเขาเรียกว่ากาม ภพ ปัญญาเขามีแค่นี้เขาตายแล้วเขาก็กลับมาเกิดแค่นี้ไอ้จะขึ้นไปถึง มนุษย์ที่ว่าใจสูงจะขึ้นไปถึงข้างบนเป็นไปไม่ได้ จะตายกี่ครั้งเขาก็มาเกิดในภพนี้ จะตายกี่หนก็มาเกิดในภพนี้เป็นหลายพันล้านครั้งก็มาเกิดก็เรียกว่าสังสารวัฏจนไม่มีขอบเขต จนไม่รู้ถ้าคนที่เห็นอย่างนี้ก็จึงสงสารตัวเองว่าวิญญาณของเราก็จะต้องมาตกนรกมาขึ้นสวรรค์มาเป็นเปรตมาเป็นอสุรกายแต่ระดับคนที่เป็นพระโสดาบันหมดสงสัย ถามว่าทำไมต้องเป็นสัตว์นรก อยู่ชั้นล่างเพราะเราทำบาป เราทำบาปเป็นเหตุ ไปตกนรกนี่เป็นผล ต้องเอาเหตุและผล เราทำบุญนี่เป็นเหตุไปขึ้นสวรรค์เป็นผล แต่ทีนี้ที่สองก็คือทำไมเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เขาก็ไม่สงสัยว่าเป็นเปรตเป็นอสุรกายนี่หมายถึง คนที่ตายไปแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงคราวตาย เรื่องยังไม่ถึงคราวตายขึ้นไปแล้วถูกรถชนตายอย่างนี้ ในนิยบาลก็ไม่เอาวิญญาณไป ตัดสินไปให้ไปลงนรกหรือไปสวรรค์เขาก็ปล่อยวิญญาณมันก็ต้อง มาอยู่โดยที่ไม่มีสังขารเขาเรียกว่าสัมภเวสีมั่ง พวกที่เป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์นรกเขาก็มีที่อยู่ คือไปทรมานละผลชั่วอยู่ แต่ทีนี้เปรตอสุรกายก็เป็นสัมภเวสีที่ไม่มีเพราะเขายังไม่ถึงคราวตาย ยังไม่ถึง อายุไข เมื่อไปถึงอายุไขพวกนี้มันก็น่นหาที่ เหมือนกับที่ฟังหลวงตาเฟื่องอย่างเงี้ย พวกนี้ก็เป็นเปรต หลวงตาเหมือนตาแปะเหล่งมวยอะไรอย่างเงี้ย หรือแม่นาคพระโขนงอย่างเงี้ย พวกนี้อยู่ในฐานะเป็นเปรตเป็นอสุรกาย มีไหม พวกเราก็ ไม่มีหรอกไม่มีแล้วจะกลัวแม่นาคทำไม เวลาเขาเผาศพไม่มีหรอกเฮ้ยตรงนี้ กลัว แล้วกลัวทำไม มันหลอกตัวเองหลอกคนอื่นไม่พอหลอกตัวเองแต่นี่พระอริยเจ้าทั้งหลาย อย่าไปทิ้งเรื่องหลักของเหตุ นี่พุทธเจ้าสอนว่าคนจะทำดีดีชั่วกรรมนาวัฏฏีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมถ้าทำดีก็ผลดีทำชั่วก็ผลชั่วถ้าอยู่เข้าใจเสร็จเรียบร้อยพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยจึงไม่สงสัย เพราะพระอริยเจ้ารู้แล้วว่าทำอันนี้ได้ผลอันนี้ทำอันนี้ได้ผลอันนี้ นี่ ได้ผลเป็นยังไงได้ผลก็ตั้งใจจะไปทำคือเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิตัวเจตนานี้ท่านก็ทำไปให้เฉยๆอย่างที่เคยบอกนะให้ทานก็ให้ไปสงเคราะห์ท่านไม่เอาบุญ ไม่หวังบุญไอ้เราได้ให้ทานแล้วก็หวังขอให้ถึงดวงแก้วขอให้แก้วดวงมาขอให้ถูกลอตเตอรี่ขอให้ลูกคนนี้สบายขอให้ลูกคนนี้อย่าเจ็บไข้ได้ป่วย มันไม่ได้ทำบุญแล้วเนี่ยมันกลายเป็นทำแลกเปลี่ยน แต่มันก็มีมานานแล้วเนี่ยถ้าไม่มีคำสอนมันก็เป็นอย่างนี้ความรู้สึกประเภทนี้ความเป็นใจที่มันทรงไว้ขนาดนี้ มันก็ได้ระดับนี้ใจมันไม่สูงขึ้น พอตายเอาหมดอายุไขหมดอายุไขด้วยปัญญาระดับนี้หรือภาษาพระก็เรียกว่า อุเพคตปุญญาตาบุญเขาหรือว่าเขาจิตเขาอยู่ในระดับนี้ ภูมิจิตอ่ะ ทีนี้เขาตายไป ตายก็จะกลับมาเกิด ทั้งเทวดามีก็ไปเกิดไม่ได้เพราะจิตมันอยู่ระดับนี้มันก็ต้องมาเกิดตรงนี้ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าสงสารตรงนี้ให้พัฒนาจิตให้สูงนะให้สูงขึ้นจนถึงเป็นพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ย เป็นพระอริยเจ้าเขาก็ไม่ลงมาเกิดที่นี่เพราะจิตมันสูงแล้วมันก็พ้นไป นี่ได้รับด้วยเหตุด้วยผลพระสงฆ์ที่เป็นอริยเจ้าทั้งหลายก่อนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าจะปรินิพพาน มีเป็นแสนแสนองค์ พระองค์ก็ประกาศว่าอาพระสงฆ์องค์ไหนสงสัยในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ในคำสอนของเรา ถามซะตอนที่เรายังไม่ตายพูดภาษาเรา คือเรายังไม่ตายเดี๋ยวเธอจะสงสัยเดี๋ยวเธอจะวิจิกิจฉาเนี่ย ไม่มีพระสงฆ์ไหนอดสงสัย เป็นระดับพระโสดาบันทั้งหมดแล้วไม่สงสัย จนถึงเป็นพระอรหันต์เลย หมดสงสัยเลยปัญหาของโลกไม่มี ไอ้เราเนี่ยไม่สงสัยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องฟังธรรมเพราะฉะนั้นพระอริยเจ้าตั้งแต่ระดับพระโสดาบันอยู่ในโลกก็บันเทิงในโลกตายไปแล้ว ก็บันเทิงในสวรรค์ สูงสุดก็สติปะปริโยทปนัง ก็บันเทิงในพระนิพพาน คือบันเทิงทั้งสองโลก แต่คนดีอยู่ไม่มีปัญญาก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์อยู่ในโลก ตายแล้วก็ไป ตกนรกก็ไปเป็นทุกข์อีก คือหนีไม่พ้นตรงนี้ แต่พระอริยเจ้าทั้งหลายหรือคนที่เข้าใจแล้วรู้ว่าทำชั่วฉันก็ไม่ทำศีลฉันก็ไม่ผิด ฟังแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องหลายคนฉันบอกเลยมาฟังไม่ออกฟังไม่เป็น มันก็ยังฝืนปากท้องมันกินได้เลย ปากท้องมันกินได้แล้วก็ต้องทำผิดเพราะไปให้ค่านิยมกับวัตถุมากเกินไป ฉันจะต้องมีเงินฉันจะต้องมีอยู่มีกิน แล้วทีนี้ก็ยอมทำบาป ก็มันลงทำบาปคือแล้วผลมันก็ต้องเกิดอยู่แล้วแล้วจะไป ถวายสังฆทาน หาเรื่องอะไร ก็ตั้งใจทำบาปเลยใช่ไหม ทีนี้มันก็มีผลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ทำบุญเอาละอย่างฉันนี่ยกตัวอย่างเป็นฉันก็เวลาเดียวอย่างนี้ฉันก็ไม่เดือดร้อนแล้วจะไปต้องไป หว่านแหไปต้องหาปลามาเกี่ยมีอะไรก็ฉันมีโดยเฉพาะส่วนตัวของฉันไม่ อย่างที่เห็นเนี่ยอะไรไม่เอาแล้วก็ใส่ตัวใส่ตัวใส่ตัวอาหารก็เยอะแยะ แล้วก็เลือกเอาเลือกอันไหนที่มัน บริโภคไปแล้วไม่แสลงต่อโลก ไม่ทำให้โรคต่างๆที่มีอยู่เพราะอายุมากแล้ว เรี่ยวแรงมันก็น้อยหรือไวรัสมันจะมาต้านเชื้อโรคมันก็มีน้อยลง แก่แล้วมันก็เริ่ม มีกำลังต่อต้านอย่างเด็กหนุ่มเด็กน้อยอย่างนี้เราก็เคยเป็นหนุ่มเราก็เคย เป็นอย่างนั้นมาเราก็รู้ เมื่อเรารู้อย่างนี้ พระอริยเจ้าจึงหมดสงสัยจนสรุปนะ การฟังธรรมนี้ก็คือดับความสงสัย เมื่อดับความสงสัยเข้าใจถูกต้องแล้วการกระทำ ตั้งแต่ วันที่เข้าใจมาจนถึงวันสุดท้าย มันก็จะไม่บาป เมื่อไม่บาปนรกมีเรื่องของนรกเราไม่ตกนรกเพราะเราไม่ได้สร้างเหตุให้บาป ทีนี้เราก็ทำแต่บุญกุศลสูสังฆทานทำกุศลให้ถึงพร้อมทานใดที่เคยทำ ทำยิ่งๆศีลอะไรที่เคยรักษาก็รักษาให้มัน จากปีหนึ่งได้2 วันปีหนึ่งได้10 วันปีหนึ่งได้เดือนหนึ่งปีหนึ่งได้8 เดือนอย่างนี้ รักษาศีลก็ไม่เห็นรักษายากอะไร ไม่รักษายาก เราก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ยากแต่เราคนที่มีกิเลสตัณหาอะไรก็จำเป็นนะลูกก็จำเป็นเพราะมันก็เลยรักษายากมันก็เลยกล้าที่จะผิดศีล กล้าที่จะทำบาปเพื่อจะแลกวัตถุ มีเด็กอายุ14อายุ16ฆ่าแม่ตาย เพราะอยากเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ นี่ก็ข่าวเยอะแยะนี่ ข่าวมีกันเยอะแยะทั้งพระก็ โกงเงินกฐิน700,000 กว่าบาท ทั้งพระที่มีข่าวเยอะแยะพวกนั้นไม่รู้ ถ้ารู้แล้วจะไม่เป็นอย่างนั้นเขาจะไม่มัวเมาในเรื่องอย่างหลวงพ่อคูณนี่ ไม่มีทาง ให้เป็นหลายสิบพันล้านท่านก็ไม่เอาท่านก็ไม่โกงท่านก็ไม่มีทางผิดศีลหลวงตามหาบัวอย่างเงี้ย ท่านผ่านไปแล้ว มันก็จะมาตกนรกมันก็จะมาเป็นบาปเป็นกรรมกับไอ้คนที่มันไม่รู้นี่แหละ แต่คนรู้แล้วไม่มีปัญหาหมดปัญหาเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงนี้แล้วก็ มีปัญญาแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ดวงวิญญาณที่ได้ท่องเที่ยวอยู่ในภพเป็นสัมภเวสีเป็นเปรตเป็นอสุรกายที่ยังไม่มีร่างหรืออะไรเมื่อเราแผ่เมตตานึกคิดเข้าไปในกระแสแห่งความรู้มันจะไปกระทบกับ จิตของสัมภเวสี เพราะสัมภเวสีมันเป็นอีกมิติหนึ่ง ที่เราใช้ความคิดเข้าไป นะ ระหว่างความคิดกับความคิดมันก็กระทบกันได้ แต่ว่ากายเนี่ยมันกระทบไม่ได้เช่นตาเนื้อเนี่ยมองไม่เห็น นะ มองไม่เห็นแต่ ตาทิพย์หมายถึงโสตประสาทก็สามารถมองเห็น ถ้ามองเห็นก็แผ่เมตตาให้หรือไม่ หรือไม่ถ้าเรามองไม่เห็นเราก็ไม่โอ้ขอให้ วันนี้ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว ข้าพเจ้าต่อไปก็จะไม่ทำบาปอย่างน้อยที่สุดทำบาปให้น้อยที่สุดเท่าที่มีความจำเป็นในที่สุดมันก็เลิกทำบาปไปโดยปริยาย เหมือนพระอริยเจ้าไม่ทำบาปอีกเลย เมื่อไม่ทำบาปจิตของข้าพเจ้าก็ผ่องใส เมื่อจิตผ่องใสขอให้จิตทุกดวงจงได้ อานิสงส์ที่ข้าผ่องใสขอแผ่เมตตาขอให้ไปกระทบกับจิตของทุกดวงได้ขอให้มีความผ่องใสมีความสุขร่มเย็นถ้าอยู่ในบนสวรรค์ก็ให้ มีสุคติบนสวรรค์คติแปลว่าที่ไปสุขไปไหนไปสุขทุกขติทุกขติก็ไปทุก ก็ท่านมีสุขอยู่ที่ไหนก็ขอให้ท่าน ได้รับผลประโยชน์นี่คือการแผ่เมตตา ต่อไปก็ตรวจน้ำมีน้ำตรวจก็ตรวจไม่มีน้ำก็นึกเอา